เอ้ยยังยังยัง
แล้วกู กูจะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้
นี่ มา
เอออืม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 แพ้
มา
you lose
เล่นใหม่ไหมอันนี้เล่นใหม่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ มันตั้งใหม่ไม่ได้
น้อย
เฮ้ยมีอันนี้อยู่นะ
ต้องต้องรีห้อง
นี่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  มีอันนี้นี่ เว้ย
เชี่ยอะไรอย่าหลอน มันไม่ได้
นี่ <laughs>
เฮ้ย
มันแล้ว
สไตร์
ได้ไงวะ
มันเอาขึ้นไงอะมันได้แค่เนี้ยเอาโจทย์แล้วอะ เล่นได้ทีเดียวอะ
งั้นเอางี้นี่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 มึงไปยืนนี่ยืนนี่ แป๊บนึงนะ โยน นี่ปลายเข้าช่อง
อ๋อ
ยังไงวะ
เอ้าก็ปลายเข้าช่องไงสัตว์ฟังยากตรงไหนวะ
อ๋อปลาแค่ปลาปลาแค่แค่แค่เข้าตรงกลางแค่ได้เหรอ
เออเออแค่นั้นเลย อ่าโอเคการทดสอบแรกผ่านไปแล้ว
ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
ต่อไป
เชียก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
ปาเข้าตรงกลางห้ามโดนอันตรงกลาง
โอ้ยแย่ละ
นี่
เอาล้ม
นี่
โอ้จบละไม่จบละจบละ
เอ้ย ไอ้
อ้าวล้มเหรอ
บี โดน
ยังไม่ล้มเอฟเอฟทำล้มเอง
เนี่ย เอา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 กูเฉยโอ้โหไม่จบละ
เอ้ยไหนขอเราบ้างดิลูกบอลอยู่ไหนอะ
กูจบละ
นี่ต้องมุมนี้ ทริง
เฮ้ยเหี้ย
อืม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 
เฮ้ยล้มหมดเลย
หน่อยนี่นี่ โยนเข้าไป แล้วมึงจะรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
เฮ้ย
เออมันชอบห้อยอย่างเงี้ย
ต้องสวมไว้ต้องสวมไว้ห้ามห้อย
เออ ห้อยเดี๋ยวว่าไม่ผ่าน
เข้าไปเลย
โอเคกูรู้ละเมื่อกี้ประมาณไหน
อ่ากูตอนแรกกูพูดอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
มันเดี๋ยวนะ เฮ้ยยัมมี่
เฮ้ยไม่เห็นเอาใหม่
เอาไอ้เหี้ย
ไม่มีหลักฐาน
ไหนไหนไหน
เนี่ยมันเข้าไปแล้วดูดิเนี่ย
เชี่ยนี่มั่วไม่เชื่อเอาใหม่
เฮ้ยมันไม่
<laughs> ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่มีหลักฐาน
เอาไว้
เฮ้ย
อุ
เฮ้ย้
ยอุ
เฮ้ย้
ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเข้าจริงๆนะ
อื
อุ้
ม
ย
ไม่เชื่อไม่มีหลักฐาน
อุ้ ย
เฮ้ยเหี้ย
เจ๋อเอ้ย
เรามาถึงแล้ว
อันนี้อะไรนะไม้นี่ไอ้ไม้นี่คืออะไรนะ
ไหน
เอ่อ sound sensor ป่ะ
ไม้ตรวจจับเสียงเสียงเอาไปวางไว้ได้ก่อนนะ
เออเอาแบบเซนเซอร์ที่อะไรไปตรวจจับให้หมดเลยไป
ตอนเนี้ยหาห้องให้เจอก่อนไปตรวจจับหลายๆห้องให้มันกูจะไปวางตรง
ไฟฉายไม่ช่วยอะไรเลยดูดิมืด
คือคือถ้ามองมองปกตินี่ไม่เห็นเหี้ยต้องมองพื้นอ่ะ
หาของผีกันไหม
กูจะไปแปะไอ้
เออว่ะ อยากได้กระจกอะ
ตรงทางซ้ายอะเฟรมกูอยู่กลางห้องยังมาดูให้กูหน่อยดิ
มันจะได้ยินเสียงเลยเหรอใคร
มึงวางเกือบ เออเออ
ฮะ
ถ้ามันมันทำอะไรแถวนี้
อ๋ออยู่นี่โถเอ้ย
โอเคแฟนแฟนโลโรบอท
เอ๊ะ แฟน roblox เอ้ยแฟน robot
ปอนมึงเอาที่จะตรวจจับเสียงมาใช่ไหม
เออ
จริงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไร
เสียงมาแล้ว
กู
ไอ้ไอ้อูขึ้นมาหมดเลย
กู
อยู่ฝั่งนู้นจริงด้วย
กู
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรชัดเลย เหี้ยเสียงโคตรสยองเลย
กูบอกแล้ว parabolic มันดี
ของดีของดี
อยู่แล้วเหรอ
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้แล้ว
โอเคโอเค
หมดแล้วเหรอ
เชี่ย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 โอเคมันไม่ได้อยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนู้น
เชี่ยละ ไอปอนมึงจิ้ม
แต่กูวางของ
นะ
ชั้นสองห้อง
เฮ้ยแพะแพะแพะถอยถอยแพะ
โอเค
เสียงชัดเลยแต่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นไหนอะมันฟังไม่ออก
กูว่าอยู่ชั้นสองแล้วมันแล้วตอนที่เฟรมบอกว่ามันหันอ่ะแล้วกูก็รีบเดินออกมาจากตรงนั้นอ่ะมันยังตามกูไม่ทันเลยเว้ยแสดงว่ามันต้องเดินจากชั้นสองลงมาถ้าถ้ามันเห็นกูอ่ะมันต้องเดินตามกูไปถึงนู่นแล้วจริงๆอ่ะ
อืม อืม อืมมีเหตุผล
เออก็จริงว่ะมันได้อยู่ชั้นสองแน่เลย
งั้นชิว ชิวได้
ไหนยาเอาไม่มีเลยว่ะ
อ่าแล้วมาดูกันดีกว่าชั้นสองห้องไหน
มีเว้ย
<laughs> นี่นี่นี่เลยยาคู
ไอ้เหี้ย
อยากเค็มเค็ม
หรือว่าชั้นสองห้องใหญ่สุดวะ เฮ้ยโซนบีมีเสียงพวกมึงอยู่เปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่ชั้นบน
ไม่ได้อยู่
อยู่ชั้นบนอ่ะหมดเลย
บีมันทางขวาไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
หัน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 
ข้างล่างใช่ไหม
อยู่
ไม่รู้อ่ะ
หอ main main hall main main ได้ยินเสียงนิดเดียวนิดเดียวนะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
มาอยู่ชั้นล่างโอ้โห
เชี่ยเชี่ยทำไมมัน
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ปอน เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
มันเดินขึ้น
ก็เฮีย
หลังเข้า
ชั้นบนแล้ว
ชั้นบนชั้นบนมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยจะกระโดด
กู กู
วิ่งดิ
กู
ไม่ช่วยกันด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตื่นทำเหี้ยเลย
run
ดิกูอย่าเพิ่งดิกูอย่าเพิ่งดิกู
run run
เฮ้ยมันขึ้นมานี่
เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้วไม่แย่แล้ว แย่แล้ว
ไอ้อย่าเพิ่ง
เข้ามาเข้ามาปิดประตูปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวนี้ปิดประตูเดี๋ยวนี้มึงปิดประตูเดี๋ยวนี้
เอวเอวตันเอวตัน
วิ่งวิ่งไปหอวิ่งไป
คนละ
ไอ้ปอนอย่ามาทางนี้ปอนขอร้องอย่ามาทางนี้ไอ้ปอนอย่ามาทางนี้
ทางเดินกลาง วิ่งไปทางเดินกลาง
ไม่
อย่านะ
อะ
โอ้ไม่ เออลาก่อนกูไปแล้ว
ไอ้เชี่ยปอน
ไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
ตัน
มึงเดินเข้ามาทำเหี้ยอะไรที่นี่
กูไป แล้วกูไป
ไอ้เหี้ยแล้วห้องนั้นตามเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
แล้ว
วะ
มึงมึงเห็นมึงเห็นได้ไหมมันมันปรับมันปรับมันปรับรัศมีเสียงได้เห็นปะ เห็นปะมันปรับรัศมีเสียงได้อะ
อะไรนะ
เห็นนะ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อม
เหรอ
อ๋อกูรู้ละ
กันเรา
เออ
กูรู้ละกูรู้ละไปตรงไหนกูรู้ละ
ห้องพยาบาลอ่ะ
มีห้องตรงกลางเออเออเออห้องพยาบาล
ห้องพยาบาลติดห้องพัสดีอ่ะ
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเราเตรียมไม้กางเขนไว้ด้วยแปะเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวให้
โอ้ยห้องมันกว้างมากเลยนะเว้ย
เดี๋ยวให้เฟรมเดี๋ยวตอนมันเกิดอะเฟรมดูว่ามันเกิดตรงไหนมันอยู่ชั้น
มึงจะ อ่ะได้
นั่นลอยนะพอรู้ว่ามันเกิดตรงไหนปุ๊บเดี๋ยวหลังจากที่มันไล่เสร็จเดี๋ยวพวกกูจะเข้าไปแล้วเอาไม้กางเขนวางเลย มันลงมาแล้วใช่ไหมโอเคงั้นกูขึ้นไปข้างบนละ
ลงมาละชั้นหนึ่งละ
เราขึ้นไปเราขึ้นไป
สวนเลยสวนเลยเดินเดินสวนเลย
โอเคโอเค งั้นจังหวะนี้เราจะเข้าไปวางไม้กางเขนแล้วนี่เลย
ลง มา hallway แล้ว
เออว่าเออว่าไปไปไป
มา hallway แล้วมา hallway แล้วมาตรงที่กูตั้งกล้องอ่ะตรงที่ตรงที่กูตายอ่ะ
เออไม่นะไอ้เหี้ยไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
อะไรอะไร
เอ้ยมันมันย้อนกลับมันย้อนกลับ
โอ้ยโอ้ย
มันเดินกลับ
ถอยถอยถอย
มันเดินกลับโอ้รู้สึกฐานตัวเองไม่ปลอดภัยไปดูฐานตัวเอง
เอาไปดิ ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
แย่ละ
ไอ้เหี้ยมีคนตีบ้าน
เฮ้ยเอ้าหมดแล้ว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 
เอามาแล้วเหรอเฮ้ยจังหวะนี้แหละ
หมดแล้ว เข้าเข้า
ไปไปไป
ใครเอาไม้กางเขนมา
เออ
จังหวะดีไป
ใคร
เรามีเวลาแค่สามสิบวิ
วางวางวาง
ทั้งห้อง
วางวางดัก
ใครมี
วางตรงกลางนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
แถวแถว ให้มันคุมหน้าประตู
เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ด้วย
ใครมี
เอา
เอ้า
เอ้าไม่มีใครเอา
วางดิ
ไม่ได้วางโอเค
มาเหรอ ไอ้แย่ละ Give us a sign Give us a sign
โอเค
ไอ้เหี้ย
Give us a
โอเ
โอ้กูเอา
sign
ค
motion กับ
Give us a
ไอ้เหี้ย
โอเค
sign
ไอ้ควายเอ้ย
ครับ
ตายกันหมดไอ้เหี้ย
Give us a sign
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยแต่ว่า มันไม่มีไม้กางเขน
เฮ้ยมันหันมันหันมันหัน
เฮ้ยมันหันมันหัน
แย่ละ
เฮ้ยมันได้กลิ่นคนกลัวมันตามว่ามึงไปแล้วฮีอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีไม้กางเขนบนอันนั้นอันนึงอ่ะมันหายไปไหนอ่ะ
เออมันหายไปไหนวะ
ไม่รู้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 
อ๋อรู้ละอยู่ที่ศพกู
เฮ้ยมึงจะมึงจะซ่อนห้องนี้จริงเหรอ
เฮ้ยมันมันตามไปแล้ว
จริง
กูเดินหนีแล้ว
เฮ้ยเอ้ามันเดิน อ๋ออ๋อโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
หยิบโซไฟเฟรมไอ้เหี้ยเอาของจากโซไฟเฟรม
นี่ไงนี่
กางเขนหนึ่ง
มาด้วยดิ
นี่นี่นี่
กางเขนหนึ่งอยู่ที่กู
อยู่ไหนวะ
นี่นี่
ไอ้เหี้ยกู
ทันเปล่าเนี่ย
กูกูก็สาบอกกู motion มาแล้วอีเว็บไอ้เหี้ยไอ้บอลบอกเออเอองั้นมึงเอานี่มาแล้วกัน
เฮีย กูว่าห่างไปว่ะ
แล้วมึงเอาอะไรมา
เฮ้ยมันหันมันหันมันหันถอย
เฮ้ยทันแล้วโอ้
เฮ้ยมา
ถอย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 
ไป
กูอีกแล้ว
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
ผีหันผีหัน
เฮ้ยเฟรมมันมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันถ้าถ้ามัน pattern เดิมเดี๋ยวมึงเดินแบบเมื่อกี้จุกไอ้สวนทาง
เดินสวนเข้าไปเลย
โอเค
เออ เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วไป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 
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้อะไรไปเร็วเร็วส่งกูเลย
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
สองสาม สี่
เฮีย
ห้าหกเจ็ด
หก เจ็ด
แปด
แปดเฮ้ยเร็วไป
เก้า สิบเมื่อคุณเร็ว
ไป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 
สิบเอ็ด
ดีแล้ว
ไปไป
สิบสอง
สิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกประตูสิบเจ็ดไอ้ป๊อตสิบแปด
เร็ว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 เดินเข้ามา วาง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 
แปดสิบห้า
สิบเก้า
ตัวนี้ใช่ไหม
ยี่สิบเออกลางเลยปัง
วาง
นี่มาแล้วเฮ้ย
อีกอันน่ะ
หมดแล้ว
เอ้า
เอ้า
มีแค่เนี้ย
เอออยู่
เออเรา
เอ้าแล้ว
แน่นอน
มีอันเดียว
มันแล้วไม่เอามาสองอันน่ะ
ก็กูวางสื่อได้แค่อันเดียว
โอ้โห
ย่าเยี่ยมแย่แล้ว
ตีไง
เฮ้ยมันหันเหรอ
สีได้แค่อัน
มันทันเหลือหรอก
มันไม่หันนี่ไม่หันมันหลอกมันหลอกมันหลอก
เฮ้ยมันลอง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 
อ้าว
ไอ้ควายเอ้ยสะดุ้งเลยเหี้ย
เออเลย set up set up เดี๋ยวกู detect ให้
Set up
ไอ้เหี้ยไม่ผ่า
เฮ้ยมาห้าแล้วโอเคโอเค
อยู่แล้วโอเคอีเวฟห้า
อัดอาไซ
ทิ้งทิ้งเลย ถามมันถามมันถามมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาไม้กางเขน
กลับไปเอา กลับ
ลง
อีกอันดีกว่า
ไปเอากางเขน
กลับไปเอา
เออกลับกลับไป
อีกอันดีกว่า
ไม้
เอากางเขนกลับกลับไปเอากางเขน
กางเขนกัน
กลับไปเอากางเขนอีกอันดีกว่า
ก่อนวิ่งมา
กูรู้สึกไม่ปลอดภัย
เฮ้ยหันแล้วหันแล้วหันแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยขวยเอ้ยสัตว์
โอ้โห
นี่ไงมันเกิดอีกส่วนหนึ่งอ่ะมันเกิดส่วนลึกอ่ะถ้ามึงมึงควรเอากางเขนวาง
ลงทางไหนลงทางไหนลงทางไหนก่อน
เอ่อแป๊บนึงนะมันลง เหมือนเดิมเหมือนเดิม pattern เดิม
ไอ้เชี่ยมันก็เดินเดินสวนดิปอน
ไม่ไม่
บันไดเดิม
เราเราจะออกไปเว้ย
เฮียกูปักหวานฟ้าเว้ย มึงฆ่าซับได้แต่ซับที่อะไรนะแต่หวานฟ้าที่ซับหวานไว้มันมองเห็นทุกอย่าง อีเอฟห้าเฮียไม่ใช่บัญชีเลยสัตว์
เดี๋ยวเรารอตั้งหลักตรงนี้ไหม
มัน
เรามาหาหน่อย
เราต้องรอมันฮันทีหนึ่งปะ
มันปัดของอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
เออ
เฮ้ยกูอยากให้มันลงมาข้างล่างเราจะได้เดินสวนเข้าไปข้างในห้องนั้น
รอมันหัน ใช่รอมันหันแล้วมันเดิน
ใช่ใช่ใช่ นี่นี่ถ้ามันฮันเราหลบห้องนี้ไหมเราหลบห้องนี้ไหม
เฮียมันเล่นประตูรัวๆเลย
เออ
มันจะเสี่ยงไปหรือเปล่า
ก็รอมันลงไปข้างล่างไง
โอเคงั้นเราเข้าไปหลบกันวะ
เข้าไปหลบก่อนเฮียอะไร
อ่ะ
อ่ะได้
ระวัง
ปิดไฟด้วย
ยังไม่หันยังไม่หัน อะไรวะ มันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยทำไมมันเดินไปเหมือนรู้วะเฮ้ยพวกมึงเหี้ยพวกมึงอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิ่ง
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 วิ่งอูมันรู้แล้ว
วิ่ง
เฮ้ยกูรอให้ก็ได้ปะถ้ามันมา
ทางไหนอะ
มาตามกูไหม
ลงไปอย่าอย่าหันกลับมามันตาม เฮ้ยเอ้ามันไม่มันหันไปตามใครแล้ววะไอ้อูไอ้อูชิบหายละโอ้
กูเอง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลดิกูกูเรียกให้ละ
หลบสักที
ไอ้แพ้มันตามไอ้แพ้
อ๋อ
มันตามคนของเยอะเออ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
โอ
อ๋อ
้ ลาก่อน
ไม่
กลับดีกว่า <laughs> ไม่เอาอะไรแล้วกูกูลับดีกว่า
โอ้ ศ นย์เปล่า
เฮ้ยมันเลือกไอ้แป๊ะอะ
เฮ้ย
มันแบบไอ้แป๊ะตายแน่อะใช่มันตามกูเว้ย
ตอนแรกมันเรื่องมึง
กูสัตว์ออกไปแล้ว
ไม่ไม่ใช่
ไม่
เฮ้ยไปเลย
ผีฟังไหม
มันมันมันล็อกคนเว้ย
มันรู้ได้ยังไงวะ
มันล็อกคนเหรอผีอะไรวะ
เพราะว่า
ไม่ไม่ล็อก
ล็อกคน
ไอปอนไอไอปอนอยู่หน้าห้องไออูอยู่ทางขวากูอยู่ตรงกลางข้างในอ่ะ
ไม่ล็อกไม่ ไม่ตอนแรกมันไล่ปอนกูเห็นละ แต่ว่ามันเห็นไอ้
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันเห็นไอ้ มันเห็นไอ้อูมันเลยตามไอ้อูแต่ว่าอยู่ดีไปตามมึงได้ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมเพยตัวเหี้ยเดี๋ยววะ
เฮ้ยเฟรมกูเห็นมึงด้วย
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเหรอ
โอ้อืมเห็นครบสี่คน
ไม่มี
พวกเราก็อยู่กันสี่คนบนรถเด็
หลักฐานมีแค่อี เอ็ม เอฟ อะ
งั้นเอาจินละกันเอาตัวใหม่ละกัน
กูลองเอาเลยมาแนนดู
เดี๋ยววันนั้นนี่มึงตายหมดแล้วอ่ะเฮ้ยแม่
ที่คิว
เฮ้ยโอเลว
ไม่
อ๋อ อ๋อเอาใหม่รอบที่ซ้อม
เราเอาเล็กๆหน่อยไหม
ซ้อม
อืม
หืม
อ๋อร้อยหกห้าอร่อยอร่อย
เฮ้ย เอ็กซ์ พี
กระดูกก็ไม่เจอนี่ใช่ไหม
เออ
มันเจอเหี้ยสักอย่างอะ